สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่แวะมารับชมและติดตามให้กำลังใจนะครับ วันนี้มากินผลไม้กันครับ มีหลายอย่างเลยครับ ผลไม้ครับ มีทั้งหวานทั้งหวานอมเปรี้ยวนะครับ มีส้มโชกุน มีแก้วมังกรนะครับ ดราก้อนฟรุต มีสับปะรด มีแตงโม มีมะละกอนะครับ วันนี้ลดความอ้วนนะครับ ไม่ต้องกินข้าวฮะ กินผลไม้แทนข้าวนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจผมนะครับ ยังไงก็ติดตามกันยาวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าทิ้งกันไว้กลางทางนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ฝากช่องน้อยๆด้วยครับ สาระไม่ค่อยมีฮะ มีแต่ความบ้าครับ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ สับปะรดหวานนะครับ อ้าว ใครจะกินอ้าปากแล้ว เดี๋ยวผมจะป้อนให้ครับ หวานฉ่ำเลยครับ อันนี้มีมะละกอฮะ มะละกอสุก อันนี้แตงโมครับ หวานกรอบครับ ดูผลไม้ต่างหน้าไปก่อนนะครับ ถึงเวลาเดี๋ยวได้ดูหน้าเจ้าของช่องแน่นอนครับ อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่อยากเห็นหน้านะครับ ถามว่าเจ้าของช่องหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ได้ยินแต่เสียง อยากให้กินข้าวให้ดู ยังครับ ยังไม่ถึงเวลาครับ อดใจรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ท่านได้เห็นแน่นอนครับ ความหล่อหรือไม่หล่ออดใจรอนะครับ หวานมากเลยครับ กินหมดแล้วครับ แตงโม มะละกอ สับปะรดนะครับ เหลือแต่จานแล้วครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วครับ เหลือแก้วมังกรกับส้มนะครับ กินเผื่อคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ ผมกินเผื่อแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าท่านไม่กดกระดิ่งท่านไม่ได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ก็กินผลไม้เผื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ